สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์นะคะ สู่ช่อง Tarot Therapy by Tey ค่ะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์นะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ เพื่อนๆที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ มกราคมไปจนถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ อุ๊ย ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะ ในเรื่องของ การงานการเงินกันก่อนเลยนะ เจ็ดใบค่ะ ขอไพ่เจ็ดใบให้กับเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์ในเรื่องการงานการเงิน เดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ มาดูใบแรกของคุณนะคะ โอ้ King of Wheels นะคะ ช่วงนี้ฐานะการเงินค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ กำลังมีแผนนะคะในเรื่องของการเก็บออม ในเรื่องของการลงทุนนะคะ ในระยะยาวด้วยนะคะ การเงินของคุณค่อนข้างดี แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยนะคะ อืม The Moon Knight of Cups Four of Swords Six of Cups นะคะ Three of Cups ปิดท้ายด้วย Page of Swords เอ่อ Page of Wands นะคะ ช่วงนี้เนี่ย คุณน่าจะ เข้าสังคมนะคะ ค่อนข้างบ่อยนะ อ่า มีสองกรณี เข้าสังคมบ่อย แล้วก็เจอคำพูดของคนรอบข้างนะคะ เข้ามาทำให้ตัวคุณเนี่ยเครียดแล้วก็คิดมากนะคะไพ่อยากจะบอกให้คุณนะปล่อยวางแล้วก็ทำตัวชิลกับมันบ้าง ตามสถานการณ์บ้าง หาความสุขให้กับตัวเองบ้างนะคะ หรือในอีกกรณีหนึ่งนะคะ คุณอาจจะเก็บตัวมากเกินไปนะคะ จนทำให้คุณเครียดแล้วก็คิดมาก ปัญหาบางอย่างเนี่ยเก็บไว้คนเดียว เก็บไว้คิดไปเครียดคนเดียวนะคะ นอนหลับก็ยาก นอน เอ่อ นอนดึกนะคะ คิดเยอะนะคะไพ่อยากจะให้คุณหาเวลาเนี่ยออกไปเจอสังคมบ้าง ออกไปหาเพื่อนบ้างนะคะ ออกไปเที่ยว ออกไปเดินทางบ้าง ให้ตัวเองได้ผ่อนคลาย ก็จะเจอความสุข พบกับความสุขนะคะ ทำให้คุณเนี่ยมีพลังงานดีๆกลับมา ไว้ปรับใช้กับในเรื่องของการเงินการลงทุนและการงานนะคะ เนี่ยจริงๆด้วยนะคะ Four of Swords เนี่ยไพ่เนี่ยเหมือนรู้นะคะ <laughs> ว่าช่วงเนี้ยคุณน่าจะแบบ เหมือนอารมณ์แบบคนที่เข้านอน แต่หัววันแต่นอนไม่หลับจ้ะนะคิดในเรื่องของการแก้ไขปัญหาคิดกังวลนะคะคิดไปเยอะมากนะกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงด้วยซ้ำหรือไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะคิดหาทางออกทางแก้ไขสถานการณ์การลงทุนธุรกิจนะคะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของภาวะอารมณ์ของตัวเองเนี่ยก็คิดไปซะเยอะเลยนะคะว่าเอ๊ะทำไมฉันถึงพารานอยแบบนี้ทำไมฉันถึงมีอารมณ์ขุ่นเคืองเหงาเศร้าแบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ทั้งทั้งทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะมันมีทางออกตั้งเยอะแยะแต่ก็คือคิดวนอยู่นั่นนะคะประมาณนี้นะคะเนี่ยมีการคิดถึงใครสักคนหนึ่งด้วยนะอาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่าหรืออะไรใดๆก็ตามคิดถึงใครสักคนหนึ่งนะคะคิดถึงเพื่อนฝูงการเข้าสังคมนะคะมิตรภาพดีๆก็เลยทำให้มีความเหงาเศร้าอยู่ตรงนี้นะคะออกไปเที่ยวบ้างนะคะออกไปแบบว่า มีเงินก็ใช้เงินบ้างนะคะหาความสุขให้กับตัวเองบ้างนะคะตอนนี้ก็ คลายล็อกดาวน์กันแล้วเรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นก็หาความสุขใส่ตัวบ้างนะคะจริงๆแล้วเตยมองว่าเรื่องการเงินคุณไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วแหละนะคะน่าจะเป็นในเรื่องของสภาวะอารมณ์มากกว่ายังไงก็แล้วแต่ในช่วงของเดือนตุลาคมเนี่ยเตยคิดว่าคุณน่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของข่าวสารด้านการงานนะคะใครที่รอในเรื่องของการลงทุนหรือการสมัครงานที่ใหม่หรือแม้กระทั่งการเดินเดินทางนะคะ คุณก็จะได้รับข่าวสารนั้นที่คุณรอคอยนะคะแล้วมองว่าน่าจะเป็นผลดีสำหรับคุณด้วยนะคะเรามาดูกันที่ Angel Answer กันบ้างสักหนึ่งใบให้กับ ราศีกุมในช่วงเดือนตุลาคมสองห้าหกสี่ในเรื่องการเงินการงานค่ะ อืม มาสองใบเลยนะคะ There's something better นะคะแล้วก็ reconsider นะคะอืมเตยคิดว่า ในเรื่องของการเงินเนี่ย ถ้าคุณคิดว่าคุณจะ ลงทุนอะไรในช่วงนี้นะคะไพ่เนี่ยจะบอกว่าให้คุณน่ะใช้ ความคิดของตัวเองนะคะเน้นว่าของตัวเองนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องไปรับฟังคนอื่นมากเพราะเตยมองว่าจริงๆคุณเนี่ยมีความสามารถในการที่จะพิจารณาในเรื่องของการเงินการลงทุนดีอยู่แล้วตรรกะคุณดีนะคะอืม ให้คุณลองคิดพิจารณาด้วยตัวเองว่าคุณควรจะลงตอนไหนจังหวะไหนลงทุนกับธุรกิจอะไรนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า think twice นั่นคือการคิดทบทวนนะคะอีกสัก รอบหนึ่งนะคะก่อนที่จะวางเงินลงไปจริงๆนะคะอืม There's something better นะคะ ยังไงอะสิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่คุณรอคอยอะ มันมาถึงคุณแน่ๆในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังยังไงเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วก็จะดีกว่าปัจจุบันที่คุณเจออยู่ในตอนนี้ด้วยนะคะ เอ่อ ถ้าเกิดว่าคุณมีอาการนอนไม่หลับอาการเครียดกังวลนะคะ บอกได้เลยว่าปล่อยวางมันซะนะคะ แล้วก็ขอให้เชื่อว่าสิ่งดีๆกำลังจะมาถึงคุณแน่นอนนะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้กับยัง <laughs> ขออีกหนึ่งใบจาก Moonology ค่ะ ขอ Moonology หนึ่งใบให้กับ ชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคม สองห้าสี่ ในเรื่องการงานการเงินค่ะ Conclusion are within reach นะคะ อืม สิ่งที่คุณรอคอยในเรื่องของข่าวสารบทสรุปอะไรต่างๆนะคะ ที่คุณรออยู่นะ เดี๋ยวมันจะได้ รับการตอบรับนะคะ ไม่ต้องกลัวในช่วงของเดือนตุลาคมคุณได้รับข่าวสารที่คุณรอคอยแน่นอนนะคะ อ่ะ เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกุมนะจ๊ะในเรื่องการเงินการงาน เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ในเรื่องของความรักนะจ๊ะ ความรักของชาวราศีกุมนะคะ ในเรื่องของ อ่ะ ในเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ความรักคนโสดชาวราศีกุมคุณเป็นอย่างไรบ้าง ขอสิบใบค่ะ มาค่ะ ใบแรกของคุณ เป็น Ace of Cups นะคะ ว้าว ช่วงเนี้ย มีความรักแน่ๆนะคะ อาจจะเป็นความรักกับใครสักคนหนึ่ง หรือจะเป็นการที่รักตัวเองดูแลตัวเองอย่างดีก็ได้นะคะ เรียกได้ว่ามีความสุขนะคะ มีความสุขกับตัวเองด้วยนะคะ โอ้ The Hermit ค่ะ รักตัวเองแน่นอนค่ะ ถ้า Hermit มานะคะ The Tower ค่ะ มาทำไม โอ้ Two of Cups ค่ะ The Fool ค่ะ Six of Wheels อืม King of Swords อืม The High Priestess ค่ะ Five of Wands นะคะ แล้วก็ Eight of Swords โอ้โห มีความดราม่านะคะ สำหรับชาวราศีกุมเตยคิดว่าคุณกำลังเผชิญหน้าอยู่กับสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแน่นอนนะคะ ที่ผ่านมาเตยคิดว่าคุณอาจจะเคยเจอกับใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือตัวคุณเองนั่นแหละนะคะ ที่ไม่ค่อยที่จะซีเรียสอะไรในเรื่องความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ อยากจะใช้ชีวิตโสดอย่างมีความสุขเที่ยวเล่นสนุกสนานไปนะคะ ไม่ได้คิดที่จะผูกมัดอะไรกับใครนะคะ แต่ด้านไปรู้สึกกับใครสักคนนึงก็ไม่รู้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้กุมเมถุนตุลนะคะ อืม หรือจะเป็นคนในเครื่องแบบนะคะ ต่างๆนะคะ มีหน้าที่การงานที่แบบว่าจะต้องมีลูกน้องแน่ๆละอะไรอย่างนี้นะคะ เอ่อ อาจจะเจอกันกับจากการท่องเที่ยวเดินทางก็ได้นะ อ่ะ แล้วต่างคนก็ต่างไปผูกมัดกัน แต่ดันรู้สึกไง อ่า พลาดตรงนี้นะคะ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาแล้วล่ะ อืม คุณก็เลยอาจจะมีการตัดจบกันไปในความสัมพันธ์นิ่งๆเงียบๆกันไปนะคะ อืม หรืออาจจะเป็นฝ่ายเขาก็ได้ที่ตัดคุณนะคะ อืม แน่นอนล่ะ ยังไงอะแล้วแต่ภาพรวมอะมันเป็นอะไรที่มันไม่มีความชัดเจนในความสัมพันธ์ในการที่จะมีสถานะร่วมกันแน่นอนนะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ยเตยมองว่าคุณพยายามรักตัวเองค่ะ พยายามปลีกตัวออกมานะคะ เพราะคุณรู้ตัวค่ะ ว่าคุณเข้าไปอยู่กับสถานการณ์อะไรที่มันคลุมเครือแน่นอน ตัวของเขาเนี่ยต้องมีคนรัก อยู่ในความสัมพันธ์อะไรของเขาแน่ๆนะคะ หรือตัวเขาก็อาจจะเผชิญหน้าอยู่กับสถานการณ์ความรักที่ไม่ชัดเจนเช่นกันนะคะ คุณเหมือนอยากจะให้เวลาเขานะคะ ต่างคนต่างพยายามที่จะให้เวลากันและกันนะคะ นักบวชหญิงนักบวชชายมาเลยค่ะ ต่างคนต่างเงียบนะคะ แต่เตยมองว่ามันก็อาจจะยังมีในเรื่องของการพูดคุยกันอยู่บ้างนะคะ มีในเรื่องของความรู้สึกดีๆต่อกันจริงๆแหละนะคะ มันเป็นความรัก มันเป็น passion มันเป็นอะไรที่แบบลุ่มหลงกันละกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะเพิ่งรู้จักพูดคุยพบเจอกันก็ตามนะคะ แต่รู้สึกถึงกันค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ต่างคนต่างมีเซนส์ค่ะ ว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะยังต้องใช้เวลา แล้วก็ยังต้องมีบททดสอบอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนนะคะ จะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละที่ตกเป็นรองในความสัมพันธ์แน่ๆนะคะ ตัวคุณเนี่ยพยายามที่จะ นั่งสมาธิ สวดมนต์นะคะ ขอพรนะคะ หรืออาจจะศึกษาเริ่มต้นศึกษาอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการพัฒนาจิตวิญญาณด้วยในช่วงนี้ หรืออาจจะเป็นการศึกษาทั่วๆไป คือคุณพยายามจะปลีกตัวให้ไกลจากเรื่องความดราม่าความรู้สึกตรงนี้นะคะ อืม แต่เตยคิดว่าจริงๆแล้วคุณทั้งคู่สามารถที่จะสื่อถึงกันทางจิตได้ในระดับหนึ่งนะคะ ถ้าคุณหลับฝันนอนฝันเนี่ยตัวเขาเองก็อาจจะกำลังคิดถึงคุณอยู่ก็ได้ อะไรประมาณนี้นะคะ อืม ในช่วงของเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ นี้ คนโสดชาวราศีกุมนะคะ เตยคิดว่า คุณน่าจะทนไม่ได้แน่ๆกับความอึดอัดใจนะคะ จากการที่คุณได้ปลีกตัวไปแล้วต่างคนต่างปลีกตัวไปแล้วนะคะ ก็กลับค้นพบว่าจริงๆแล้วยังอยากสานสัมพันธ์กันไปต่อนะคะ หรือในอีกกรณีหนึ่งก็อาจจะตัดสินใจได้ว่าเฮ้ยไม่อยากได้ความทรมานความทุกข์ใจความคลุมเครือแบบนี้อีกแล้ว หักเป็นหักเลยดีกว่า แล้วก็อาจจะมีการตกลงพูดคุยกันในระดับที่ว่าขอเป็นกัลยาณมิตรกันดีกว่า มีการขอโทษ มีการให้อภัย การอโหสิกรรมกันนะคะ เอ่อ อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ เตยคิดว่า บทสรุปของมันยังไม่ค่อยดีนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณพูดไปเนี่ย เตยคิดว่าตัวเขาเองอาจจะไม่ยอมนะคะ หรือมันอาจจะโป๊ะแตกไปเลยทีเดียวก็ได้นะคะ คนของเขาอาจจะจับได้ หรือถ้าพลังงานสลับกันคนของคุณก็อาจจะจับได้นะคะ ว่ามันมันมีรักซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วมีในเรื่องของการที่ว่าพยายามประนีประนอมกันแต่ว่าไม่ลงตัวนะคะ คุณจะมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับอะไรที่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะ อ่าถ้าคุณมี แผลเก่าอยู่แล้วในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เคยเจ็บปวดมานะคะเตยคิดว่าความรู้สึกเดิมๆมันอาจจะวนกลับมานะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้เตยมองว่ามันไม่ไม่ได้วุ่นวายแค่เฉพาะคุณสองคน มันจะมีตัวละครที่สามที่สี่ที่ห้าเข้ามาวุ่นวาย มีปัจจัยที่สามที่สี่ที่ห้านะคะ เรื่องการงานสังคม ฐานะหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเข้ามาเป็นอุปสรรคนะคะ แล้ว เตยมองว่าสิ้นเดือนตุลาคมเนี่ยอาจจะจบได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็แล้วแต่ขอให้คุณนะผ่านพ้นไปได้ด้วยการมีสติละกันนะคะ พยายามที่จะ control อารมณ์ของตัวเองเอาไว้ ไม่ว่าคุณจะเลือกที่จะจบหรือไปต่อหรืออย่างไรก็ตามเนี่ย เตยขอให้มันอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องละกันนะคะ แล้วก็เลือกที่จะใช้คำพูดดีๆ เคลียร์กันดีๆละกันนะ อย่างที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีสติเลยทีเดียวนะคะ ขอให้ maintain ตรงนี้ไว้นะคะ อย่าเพิ่งสติหลุด อย่าเพิ่งสติแตกนะ โอเค เรามาดูหนึ่งใบนะคะ จาก Romance Angel กันบ้างนะคะ ขอหนึ่งใบให้กับคนโสดชาวราศีกุมนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ เดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ ขอหนึ่งใบค่ะ Getting to know each other นะคะ as you reveal your innermost self to each other your bond deepens นะคะเตยคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันค่อนข้างที่ต้องใช้เวลาค่ะ มันมันต้องได้มีการรู้จักและเรียนรู้และผ่านด่านทดสอบกันไปอีก อีกเยอะเลยนะคะ ไม่ได้ จบสิ้นอย่างราบรื่น happy ending ในเดือนตุลาคมนี้แน่ๆนะคะ ขอให้คุณใช้เวลาละกันค่ะนะคะ แล้วก็เรียนรู้กันละกันไป แต่มองว่าอุปสรรคมันยังมีค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันสามารถไปได้ต่อแล้วมันอยู่บนความถูกความถูกต้องเนี่ยนะคะ ก็ขอให้คุณใจเย็นๆ แล้วก็ค่อยๆพูด ค่อยๆเคลียร์กันนะคะ ไปทีละอย่างเนาะอ่ะ ขอ Angel Answer นะคะหนึ่งใบค่ะ ให้กับ ชาวราศีกุมภ์คนโสดในช่วงของเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ นี้นะคะ อุ้ย มาสองใบอีกแล้วจ้ะ อ่า listen to your intuition นะคะ แล้วก็ opportunity นะคะ เอ่อ เตยคิดว่าให้คุณเนี่ย ไหนๆตอนนี้นะ เตยคิดว่าคุณก็มีเรื่องของการสวดมนต์นั่งภาวนาอะไรต่างๆ เจริญสติกันต่างๆนะคะ ขอให้คุณลองรับฟังเสียงที่อยู่ข้างในจิตใจของคุณบ้างนะคะ เอ่อ ว่าจริงๆแล้วควร ควรจะไปต่อกับสถานการณ์นี้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ลองฟังเสียงตัวเองดูบ้างนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเตยมองว่าโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆในชีวิตของคุณในเรื่องของความรักเนี่ยมันก็ยังมีนะคะ ในอนาคตข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองแบบ เอ่อ ปล่อยใจสบายๆ พัฒนากันไปใน อ่า ด้วยการใช้เวลานะคะ แล้วก็ลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เรียนรู้อะไรที่ ที่เป็นคุณค่าที่คุณคู่ควรนะคะ ขอหนึ่งใบจาก Moonology ให้กับคนโสดชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ Don't let your past hold you back ค่ะ นี่นะคะ ไม่ว่าคุณจะเคยเจอความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนมา ไม่ว่ามันจะเคยเสียอกเสียใจพลาดพลั้งอะไรไปนะคะ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละนะคะ เตยคิดว่าปล่อยมันไปซะนะคะ เอ่อ ขอโทษแล้วก็ให้อภัยตัวเองซะแล้ว move on นะคะ อืม เตยคิดว่าไม่ว่าคุณจะอยู่กับคนเดิมๆนะคะ หรือคุณจะ move on ไปจากเขานะคะ แต่คิดว่ายังไงก็แล้วแต่คุณต้องให้อภัยตัวเองกับอดีตที่ผ่านมาก่อนนะคะ แล้วก็ให้อภัยกับคนที่เคยทำร้ายคุณซะก่อน ไม่งั้นคุณจะ move on ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงคุณจะหาความสุขไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้จักที่จะ release พลังงานแย่ๆเดิมๆออกไปนะคะ อืม ขอเป็นกำลังใจให้กับคนโสด ชาวราศีกุมภ์นะคะ หาเวลาไปพักผ่อนไปเที่ยวนะคะ ไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างไปอยู่กับเพื่อนอยู่กับคนที่คุณรักนะคะ คุณจะได้มีความสุขมากขึ้นนะคะ ก่อนจะจากกันไปเตยฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตยด้วยนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เรื่องของความรักของคนมีคู่ราศีกุมกันบ้างนะคะ คนมีคู่ชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอ อุ้ย ขอสิบใบนะคะ มาค่ะ ใบแรกของคุณ โอ้โห Nine of Swords มาเลย ช่วงนี้มีปัญหาการนอนแน่ๆนะคะ เอ่อ รับฝันร้ายนะคะ มีเรื่องของการนอนไม่หลับ นอนหลับยาก ตื่นกลางดึกนะคะ เครียดสะสมนะคะ อาจจะโดนใครนินทาทำร้ายลับหลังด้วยนะจ๊ะ The Fool ค่ะ The Emperor ค่ะ Ace of Cups นะคะ Ten of Wands ค่ะ Nine of Wands อ่า King of Swords นะคะ โอ้โห The Tower ค่ะ Death ค่ะ ปิดท้ายด้วย King of Cups นะคะ เตยว่าในช่วงของเดือนตุลาคม จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักของคุณแน่ๆ อืม ที่ผ่านมานะคะ เตยคิดว่าคุณน่าจะไปเจอกับใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือลักษณะปัญหาในความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างใหญ่ทีเดียว อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่ชอบพูดอะไรแรงๆ ตรงๆแรงๆ ทำอะไรไม่แคร์ความรู้สึกของกันและกันนะคะ มันก็เลยอาจจะมีการทะเลาะกันนะคะ ใช้คำพูดที่แรงต่อกัน แล้วก็มีการบล็อกกันไปนะคะ มีการนิ่งเงียบนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ เตยมองว่ามันก็ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อเขาอยู่ คุณเองยังคงรักเขานั่นแหละนะคะ แต่คุณมีความรู้สึกเหมือนว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วหรือเปล่าวะนะ คุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมาถึงจุดที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปในทางที่คุณไม่อยากให้มันเกิดนะคะ มีความเครียดนะคะ อีกใจนึงก็อยากจะปลดปล่อยตัวเองออกไป อีกใจนึงก็รักเขา แล้วก็ยังรู้สึกช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เลยมีภาวะของความเครียดสะสมนอนไม่หลับต่างๆที่บอกไปนะคะ คุณอาจจะมีทริปนะคะ เบาๆนะคะ เอ่อ ไปปลดปล่อยตัวเองนะคะ ไปทะเล ไปภูเขา ไปท่องเที่ยวนะคะ ให้ ให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะคะ พยายามแหละนะคะ แต่ว่าก็ยังคงช็อกและเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ เพราะว่าความรู้สึกดีๆต่อกันมันก็ยังมีอยู่นะคะ แต่เตยคิดว่าในเรื่องของการสื่อสารน่าจะมีน้อยมากเลยนะคะ อาจจะมีการบล็อกกันจริงๆนะคะ ตัดจบเทกันรุนแรงเลยทีเดียวนะคะ มีการบล็อกเบอร์นะคะ ย้ายบ้านหนีกันเลยทีเดียวล่ะนะคะ สถานการณ์นี้นะ ในช่วงของเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ นะคะ เอ่อสำหรับคนมีคู่ราศีกุมนะเตยมีความรู้สึกว่า คุณอาจจะได้ไป ไปพูดคุยกับผู้ใหญ่สักท่านหนึ่งในชีวิตที่คุณนับถือนะคะแล้วก็อาจจะได้ไอเดียอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์มานะคะเพราะฉะนั้นน่ะมันมีความรู้สึกเหมือนว่าคุณมีการรักตัวเองมากขึ้นมีอีโก้ กับ ตัวอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้นนะคะเหมือนคุณรักตัวเองมากขึ้นแล้วคุณมีความรักในศักดิ์ศรีของตัวเองนะคะ ถึงแม้ว่า คุณจะยังรู้สึกเจ็บอยู่ข้างในลึกๆก็ตามแต่คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องเริ่มที่จะทำจิตใจเข้มแข็งแล้วเพราะคุณเริ่มรู้สึกแล้วว่า ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆนะคะแล้วคุณก็เลยตัดสินใจนะคะแต่คิดว่ามันอาจจะเป็นช่วงรอยต่อระหว่างปลายเดือนตุลาคมกับพฤศจิกายนนะคะสำหรับไพ่เดทนะที่คุณมีความรู้สึกว่าโอเคฉันจะ take back control self นะคะคือคือคุณจะกลับมารักตัวเองมากขึ้นแล้วคุณก็จะพยายามทำทุกสิ่งอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเองมีพลังในการที่จะ move on ต่อไปแล้วคุณเลือกที่จะรักตัวเองแล้วนะคะคุณเลือกที่จะโอเคฉันเติบโตแล้วในเรื่องของความรักฉันไม่ใช่ The Fool ฉันไม่ใช่ Ace of Cup อีกต่อไปตอนนี้ฉันเป็น King of Cup แล้วนะคะคุณรักตัวเองแล้วคุณก็ รู้ว่าอะไรที่คุณคู่ควรนะคะแล้วคุณก็มีความเชื่อว่าโอเคถ้าสิ่งสิ่งนี้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้ตอบโจทย์คุณอีกต่อไปเนี่ยคุณก็ยังสามารถที่จะเอาความรักที่คุณมีเนี่ยไปมอบให้กับคนใหม่คนอื่นๆได้นะคะแต่ถ้า ถ้านะคะด้วยความที่มันเป็นดวงโดยรวมนะต้องพูดไว้ก่อนนะจ๊ะเอ่อสำหรับบางคนบางท่านนะถ้ายังมีความรู้สึกว่าไม่ความสัมพันธ์มันไม่ได้ขนาดนั้นมันยังไปต่อได้มันก็ยังจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะแต่ถามว่าเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนยังไงคือคุณต้องเปลี่ยนลักษณะทัศนนิสัยเขาเรียกว่าอะไร ทัศนทัศนนิสัยเหรอทัศนคติแล้วก็นิสัยเดิมๆนะคะจะต้องพยายามเปลี่ยนกันเลยนะคะต้องพูดคุยกันจริงๆจังๆว่าเฮ้ยความสัมพันธ์นี้มันมาถึงจุดที่ว่า ฉันกับเธอต้องพบกันคนละครึ่งทางแล้วนะต้องช่วยกันเปลี่ยนแปลงให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมันมันมีการเปลี่ยนแปลงไปในจุดที่ดีขึ้นอะไรที่มันเคยแย่อะไรที่มันเคยทำร้ายจิตใจกันมาจะต้องจบ ต้องขอโทษพูดคุยเคลียร์ใจอะค่ะให้สิ่งสิ่งนั้นน่ะมันถูกชำระล้างออกไปด้วยความรักความเมตตาต่อกันให้มันจบไปแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่เหมือนไพ่ใบนี้เลยนะคะซากศพนะคะที่มันตายไปแล้วนะคะ ไม่ว่าเขาเป็นใครล่ะกวางใช่ไหมเสียชีวิตไปแล้วนะคะก็คือตายไปแล้วล่ะนั่นแหละก็เป็นซากศพไปแล้วนะคะแต่มันก็ยังมีสิ่งดีๆสิ่งใหม่เกิดขึ้นนะคะนั่นก็คือต้นไม้ต้นนี้นั่นเองนะคะงอกออกมาจากซากศพนะมันก็เหมือนชีวิตคุณความสัมพันธ์ของคุณนั่นแหละนะคะถ้าคุณเลือกที่จะจบสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันทุกข์ทรมานนะคะมันก็สามารถที่จะมีสิ่งดีๆงอกเงยเกิดขึ้นได้ใหม่นะคะอืมอย่างไรก็แล้วแต่ขอให้ยึดถือในเรื่องของความรักความเมตตาที่มีต่อกันนะคะไม่ว่าคุณจะเลือก choice ไหนในความสัมพันธ์นี้ก็ตาม ขอหนึ่งใบจาก Romance Angel นะคะ ให้กับคนมีคู่ชาวราศีกุมในช่วงของเดือนตุลาคมสองห้าหกสี่ค่ะ Trust This situation is calling for you to have faith ค่ะ โอ้ ถ้า ถ้าคุณยังอยากไปต่อ ให้เชื่อ ให้เชื่ออย่างมีความหวังว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปได้นะคะ พยายามใส่พลังบวกให้กับตัวเองและคนที่คุณรักนะคะ อืม ต้องดึงพลังตรงนั้นกลับมาค่ะ เพื่อให้ความสัมพันธ์มันไปต่อ และช่วยกันเปลี่ยนแปลงให้มันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ขอหนึ่งใบจาก Angel Answer ให้กับคนมีคู่ชาวราศีกุมในช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ Abundance โอ้ สิ่งดีๆค่ะ ความสมบูรณ์แบบ ความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของความสัมพันธ์ ความมั่งคั่งนะคะ รอคุณอยู่นะคะ ในอนาคตนะ ถ้าเกิดว่าคุณฝ่าด่านนี้กันไปได้เนี่ย เตยว่าความสัมพันธ์ของคุณจะดีงามมากๆ ขอหนึ่งใบจาก Moonology ให้กับคนมีคู่ ชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ Oops What do you need to release นี่ไง คุณต้องถามตัวเองค่ะ ว่าคุณอยากจะปลดปล่อยอะไรออกไป อยากจะละทิ้งพลังงานในรูปแบบไหน อยากจะทิ้งใครออกไปให้อยู่ในอดีตของคุณไหมนะคะ เอ่อ คุณอาจจะต้องเคลียร์กับตัวเองก่อนในการตั้งคำถามนะคะว่า อืม คุณต้องการอะไรกันแน่ในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเกิดว่าคนคนนี้ไม่ตอบโจทย์ ความสัมพันธ์นี้ไม่ตอบโจทย์ แก้ไขกันปัญหากันมากี่รอบแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ บางทีคุณอาจจะต้อง เอ่อ เปลี่ยนลักษณะความสัมพันธ์ให้เป็นไปแบบกัลยาณมิตรกันไป มีเมตตาต่อกันนะคะ อืม แบบนั้นเนาะ ประมาณนี้นะคะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงรู้สึกถึงความดราม่าเลยนะคะ แต่เตย เตยเชื่อว่า เอ่อ คุณเนี่ยมีความรักตัวเองแน่ๆล่ะ อืม เพียงแต่ว่า เอ่ ช่วงนี้อาจจะค่อนข้างที่จะยังช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่นะคะยังไงขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกุมภ์ทุกคนทุกท่านเลยนะคะทางในเรื่องของการงานการเงินนะคะเตยคิดว่าคีย์ของคุณในช่วงของเดือนตุลาคมนี้คือการไปอยู่กับคนที่คุณรักไปหาหาเวลาในการท่องเที่ยวเดินทางปลดปล่อยตัวเองให้มีความสุขบ้างนะคะประมาณนี้โอเค ก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ